โอเคครับ สวัสดีครับ ผมตระกูลหานที่ปรึกษาฝ่ายขายโครงการศิริทรัพย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวนะครับ บ้านหลังใหญ่ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ เชิญด้านในได้เลยครับ อ่าด้านในเรานะครับที่จอดรถนะครับได้สองคันนะครับ เป็นที่ อ่าจอดรถกว้างมากนะครับ แล้วก็เราก็ปูกระเบื้องให้อย่างดีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับ เป็นหญ้าด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็นะครับมองไปด้านนู้นก็จะเป็นถังน้ำนะครับพันลิตรนะครับแล้วก็เป็นปั๊มนะฮะคุณสมบัติของปั๊มน้ำเพื่อ ช่วยให้น้ำไหลเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ในการทำให้น้ำ มีใช้ในบ้านนะครับอ่ะเราเข้าไปข้างในได้เลยครับผม ครับพอเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ จะเป็นพื้นที่โล่งมากนะครับ แล้วก็ กว้างนะครับ เป็นพื้นที่กว้างนะครับ ไม่ว่าเราจะทำเป็นห้องรับแขกนะครับ หรือเราจะ ทำเป็นห้องที่อาจจะ work from home นะครับ อาจจะทำงานที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้ก็จะเป็นทางออกด้านข้างกำแพงนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นทางออกด้านหน้านะครับผม นะครับ ถือว่าออกแบบได้โล่งนะครับ น่าอยู่นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเสาหรือไม่ว่าจะเป็นพื้นคานนะครับ อ่าเป็นโครงสร้างอย่างดีนะครับ เป็นโครงสร้างที่วัสดุอุปกรณ์ที่อย่างหนามากนะครับ โดยเฉพาะเสานะฮะเราสังเกตได้เลยนะครับ หน้าเสานะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบ เซนนะฮะเรารับประกันความคงทนแน่นอนนะครับ ผมน่าจะอยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับอ่ะเราขึ้นไปที่ชั้นสองได้เลยนะครับ บันไดเราก็จะเป็นไม้นะครับ ผมเป็นไม้อย่างดีนะครับ ผมที่ทางโครง โครงการได้จัดสรรหานะครับ แล้วก็ นะครับอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับนะ เรามาดูนะครับ ห้องแรกเป็นห้องนอนนะครับ ผมแล้วก็เข้ามาเลยนะครับ ห้องนอนก็กว้างมากครับนะครับ สามารถนอนแล้วก็สามารถทำอ่า อ่าเป็นห้องห้องโซฟานะครับ หรืออาจจะเป็นที่นอนด้วยนะครับ ผมทำเป็นโซฟาเล็กๆนะครับ อาจจะ ทำงานในห้องก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ เรามาขยับมาฝั่งนี้ก็จะเป็นประตู นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เป็นระเบียงนะฮะไว้จุดชมวิวนะฮะแล้วก็กลางคืนนะครับ เวลาเรามาสูดอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อากาศที่สดชื่นนะครับมองดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างก็จะเป็นสีเขียวเป็นธรรมชาตินะครับ มีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ไม่สูงมากนะฮะ โอเคเราขยับไปอีกห้องนะฮะด้านบนชั้นสองเราก็จะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกห้องนะเป็นห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนขนาดกลางนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเราก็จะออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่อาบน้ำนะครับแล้วก็จะเป็น ส่วนของนั่งนะครับ และก็เราก็จะใช้วัสดุอย่างดีนะครับผมในมาตรฐานนะครับ อ่ะขยับมาอีกห้องนะฮะ นี่เป็นห้องชั้นบนห้องที่สามนะครับตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำเราก็จะออกแบบด้วยสวยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโถนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับมีฝักบัวนะครับผมแล้วก็มีเครื่องปรับน้ำอุ่นเนาะนะครับ มาฝั่งนี้ขยับมาด้านหน้านะครับก็จะเป็นระเบียงนะฮะ นะครับระเบียงตรงนี้สำคัญมากนะครับเป็นพิเศษนะครับผมช่วยให้เรานะครับออกมาสูบลมหายใจได้นะครับมองเห็นบรรยากาศนะครับเพื่อนบ้าน นะครับแล้วก็เห็น นะครับด้านหน้านะครับได้ชัดเจนนะครับผมนะครับกลางคืนเราสามารถที่จะออกมาสูบอากาศนะครับทำให้ นะครับ อะไรมันดีๆแล้วก็สดชื่นขึ้นนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ